คิดว่างวดนี้จังได้กับเข้าสามตัวแท้งวดนี้
โอ้
คัดเบิ่งแล้วเรียบร้อยแล้วมั่นใจเจ้าของมาเท่าไป
พอให้มา ครับผม
อืม
มีสิทธิ์แต่คือยังงวด อ่าศูนย์สามหกศูนย์หกสามนี่เด้อครับผม ครับ
บัดนี้คือสิให้ตรงกว่านั้นคือสิให้ตรงเลยบัดนี้
ให้ตรงเลยบัดนี้ครับ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเอามา ตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะกับแนวทางเลขของ พ่อบินเดี่ยวครับผมครับหน่วยบังหันครับพอ ให้มาครับน่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับผมที่พอมาให้ อ่าเก่ามาเชียร์ลงครับวิ่งบนห้ากับหนึ่งครับผมครับ เลขมาครับบนศูนย์หนึ่งห้าสองไม่มาครับผมมาแต่หาเด้อครับผมครับวิ่งบนห้าครับเสียดายครับพี่น้องเนาะพอจับคู่ ห้าสองครับ นี่ครับผมเลขบนพ่อบินเดี่ยวเอา งวดนี้ครับผมแก้มือเด้อครับพี่น้องหลังจากที่เขาสามตัวแล้วก็มา งวดนี้งวดว่างหันครับเขาแต่วิ่งครับผมงวดนี้ก็อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะครับเบิ่งเป็นแนวทางเลขพอก็ ถือว่ามีบ่หลายหางครับผมครับ เอาแบบแข็งๆคือเก่าครับพี่น้อง ครับเลขพ่อบินเดี่ยวครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้องครับไปรับชมรับฟังเลขพอกันเลยครับ พอครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพอบินเดี่ยวครับผม
ครับผม
ครับพ่อ เอา เสียดายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยยัง
เลข เลขไม่น่าลงทุน ตัดตัดผิดตัวบ่พ่อ
ไว้ตัดใส่ตรงๆเลยแล้วเก้ากับหาเลยแล้ว
อืม <laughs> แต่ว่าคลิปแรกพ่อให้เด่นหาอยู่
เออก็เรียนหาลูกคลิปแรกกันนะมันหลายสูตร
ครับผม ครับ
มันหลายสูตรเพราะว่าอาเทียมันเข้าน้ำกันเบิดสิได้จัดง่ายน่ะนะตอนนี้กำลังเรียบเรียงเสียงประสานอยู่
ครับ
ระยะงวดสองงวดเนี่ยมันของของเก่ามันโดนแล้วมันใส่แล้วมันอยากหลงแน่บ่หลงแน่สินะ
ครับ
มันก็ดึงออกมาดึงออกมาบางทีเขาว่าเขาอยากสองสามงวดก็หูทางมันดอกก็ชัดเจนดอกต่อไปนั่น
ครับผม
อืม
เอามาตามตัวพ่อสู่ต่อ
อีกอันนึง ตอนนี้เอา ชุดบนก็เนาะ
ครับผม
เอาเอาเป็นสองตัวพร้อมสามตัวพร้อมหรือจังไหนหรือเอาชุดสามตัวตั้งหากชุดสองตัวตั้งหากบนน่ะ
พ่อเฮ็ดแล้วหรือเปล่าครับผม
แล้วแล้วเบิดแล้วเนี่ย
โอ้จัดเลยพ่อ
อ่า
จัดเลยเดี๋ยวจังค่อยมา อันวิเคราะห์อีกทีหนึ่งคัดกรองอีกทีหนึ่งครับผม
คิดว่างวดนี้จังได้กับเข้าสามตัวแท้งวดนี้
โอ้
คัดเบิ่งแล้วเรียบร้อยแล้วมั่นใจเจ้าของมาซะไป
พอให้มา ครับผม
อืม
มีสิทธิ์แต่คือยังงวด อ่าศูนย์สามหกศูนย์หกสามนี่เด้อครับผม ครับ
บัดนี้คือสิให้ตรงกว่านั้นคือสิให้ตรงเลยบัดนี้
ให้ตรงเลยบัดนี้ครับ
อืม เขาเบิ่งหน่วยสิบแล้วเบิ่งตำแหน่งเลขดับชุดที่ต้องมาตัดมาคัดออกนี่
ครับ
อันนี้มัน มันสองปีมาก็สามปีนี่แหละมันบ่ทันได้มาจากเทียบ่ทันได้ใกล้ฮะจักหน่อยอยู่เนี่ย
ครับผม
แต่ว่าสูตรที่ว่าเก้ากับห้านั่น ของก็หลุด
อืม
ก็หลุดไปว่านั่นน่ะเก้ากับห้าแต่ว่าหลักร้อยมันเข้าอยู่ที่เก่าแม่นบ่ล่ะสามสี่ห้าแปดน่ะ
ครับผม
เอองวดนี้ก็มีห้าเก้าแปดเจ็ดนี่แหละหลักร้อยมันน่ะ
ห้าเก้าแปดเจ็ด
อืม ก็เลย
ครับ
เพราะว่าหลักร้อยงวดนี้จังได้ก็ต้องขีดก็เลยมันมีเลขขีดอยู่หน้าเอาคือห้ากับเจ็ด พอสิจัดตามนี้แหละเอาพร้อมแล้วยังบัดนี้
ห้า พร้อมแล้วครับผม
อืม เอาสามตัวก่อนเนาะ
ครับพ่อ
เออสามตัวเริ่มจากสามตัวเอาวางวางหลักร้อยไปก่อนเลยก็ได้
ครับ
ห้าเก้าแปดเจ็ด
ห้าเก้าแปดเจ็ดครับผม
เออหลักร้อย อ่าจับคู่บัดนี้
ครับผม
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้า เจ็ดศูนย์
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หก
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
อ่ะเบิดแล้วทั้งเบิดมันเป็นเลขจับคู่เป็นเลขหนึ่งสองสาม
สิบสองหาง
หกสิบสองหาง
ครับผม
ตั้งแต่ออกมาจากศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกกับหกแปดตัวตัววงมันน่ะตัวกลมมันน่ะ ปริสามตัวเน้นไปก่อนจะไล่จากสี่ตัว
ครับ
คือสองตัวนั้นไปครับสองชุดนั่นแหละ ห้าหกแปดวงไว้
อืม ห้าหกแปด
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
อ่าเน้นไปสี่คู่ก่อน
ครับ
นั่นก็จะค่อยมาย่ำอีกทีนึงบัดนี้ย่ำก็สิน้อยลงก็สิคัดเอาให้ตัวโตโจ้ๆไปโลด
ครับผม
อ่าสองตัวบนก็คือ ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
หกแปด
หกแปด
เอาวงไว้ศูนย์หกศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกหกแปดสามคู่
ศูนย์เจ็ดศูนย์หกหกแปด
อืม
ครับผมสามคู่
ตัววิ่งมันก็คือศูนย์กับแปด
วิ่งบนศูนย์กับแปด
อ่าวงเลยศูนย์
ครับผม
อืม
เน้นไปที่ศูนย์ นี่แหละครับผม ถือว่าเป็นชุดเต็มครับผมชุดเต็ม สามตัว
อันนี้ละชุดเก็บไว้ละ
ครับ กาว่าไม่ให้ดินไปทางไหนเนี่ยเนาะพ่อ
บัวงวดนี้คือ
ดินไปกระโดนครับผม
อืม งวดนี้คันคันตามใจพ่อมันใจกันแม่นพ่อซื้อเองนะพ่อสินวลก็คักเบิ่งมันรับรองว่าบ่เสียเงินเปล่าเลย
ครับ
พ่อเบิ่งแล้วมันมันบ่มันบ่หนีสูตรเลย
ครับผม
กูไปตามที่พ่อส่งให้ละที่เทิงหัวมันนั่นแหละ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทีหนึ่ง
เออเขาเบิ่งเอา
ครับผม เอา
โอ้ยมองมาจนปวดหัวแล้ว
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ครับ
โอ้ยพลาดแล้วนั่นเลขครับโอ้ยศูนย์หลาย
ครับ
โอ้โหแห้งไว้ว่านั่น
เลขดับอันเห็นพอเว้า ว่าหัวก็สิพลาด พลาดเห็นบ่บ่
โอ้ยหัวก็พลาดเนี่ย แต่ว่าดับชุดนี้เนี่ยเรามาใส่นี่มาตัดออกนี่อันนี้พอท่านได้พลาด <laughs> สองปีก็อีก เดือนละ
ครับผม
มกราคมกุมภา เขามีนาแล้วเนี่ย
เอาลองเบิ่งครับผม ตามสูตรเต็มสูตรเลยครับผมนี่พ่อบินเดี่ยวครับผมสามตัวตรง
เอองวดนี้งวดนี้บ่หวังดอกสองตัวสิหวังสามตัวตรงเลยงวดนี้ถ้าเบิ่ง
ครับ
มันสิแม่นบ่
เอาลองเบิ่งครับผมสามตัวตรงพ่อบินเดี่ยวครับพ่อ
อ่า
เอาก็มาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเขาไปเบิ่งในไลน์อีกทีหนึ่งพ่อสงสัยหยังสิโทรหาพ่ออีกทีหนึ่งครับผม
ครับ อืม
เอาขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เลขพ่อบินเดี่ยวครับผมพอมีความมั่นใจเด้อครับผมว่าจะพาพี่น้องซี่แตกสามตัวครับผม ครับ งวดนี้เพิ่นก็เลยจัดให้ เต็มสูตรเลยครับพี่น้องเนาะสิบสองหางเลขสามตัว แล้วก็ เน้นไปที่ สี่หางครับผม ครับ ครับวิ่งบนศูนย์กับแปดเน้นศูนย์เด้อครับผมหลักร้อยมีห้าเก้าแปดเจ็ดครับผม แล้วก็ ชุด จับคู่สามตัวก็จะมีห้าศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกห้าหกศูนย์ห้า หกแปดห้าแปดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หก ครับเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกแปด เจ็ดแปดหกครับ เน้นไปที่ห้าหกแปด ห้าแปดหก เจ็ดหกแปดและเจ็ดแปดหกครับผม คือว่าเล่นตรงเลยครับพี่น้องเนาะครับสิบสองหาง มาที่เลขสองตัวบนครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์แปด เจ็ดหก เจ็ดแปดและหกแปดครับ เน้นไปที่ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก หกแปดเด้อครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง หนึ่ง มีนาคมหกสิบเจ็ดขอให้โชคดีไปนำกันสามตัวแตกเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ